สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ สวัสดีนะสายบรรเลงด้วยครับ วันนี้ผมมาตกปลาช่อนครับ เป็นปลาช่อนเกาหลีนะฮะ เป็นหมายที่เกาหลีใต้ฮะ นี่จะใช้เหยื่อตัวนี้ครับ เป็นนางอายสายบรรเลงนะฮะ พอดีพี่ชายให้มาครับ พี่ประวิตรสายบรรเลงให้มา นี่ดัดแปลงนิดหน่อยนะฮะ เอาใบหลิวออกแล้วใส่กระดิ่งแทนนะฮะ ได้เคาะเคาะเพราะว่าปลา ที่เกาหลีนี่จะ ขี้เกียจชอบอยู่กับที่ฮะไม่ค่อยไล่กัดเท่าไหร่ เราก็ต้องดัดแปลงนิดหน่อยฮะ เคาะมาเรื่อยๆฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมครับว่าจะมีผลงานฝากนาๆหรือเปล่านะฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับ ตัวนี้ส่งนานนะฮะกิน เบามาก เป็นไงครับ กบยาง นางอายสายบรรเลงนะฮะเนี่ย <laughs> เป็นปลาช่อนเกาหลีครับตัวนี้ยังไซส์เล็กอยู่ นี่ฮะเดี๋ยวตามหาตัวใหญ่ นี่ฮะ นางอายสายบรรเลง นี่ฮะ ขอบคุณนะประวิตรสายบรรเลงด้วยนะครับที่ให้เหยื่อมาลอง สุดยอดมากครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะปล่อยนะฮะ นี่ครับดัดแปลงนิดหน่อยครับใส่กระดิ่งแทนใบหลิวนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ปล่อยครับยังเล็กอยู่นะฮะ เรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปฮะ โอ้กัดครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ตัวที่สองครับ กบยางสายบรรเลงอีกแล้วครับตัวนี้เป็นนางอายนะฮะ โอ้โหกัดเสียงดังฟังชัดครับ นี่ฮะ เกือบไม่อยู่ โดนนิดหน่อยครับนี่ฮะ สุดยอดครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งแล้วปล่อยฮะ นี่ครับ นางอายสายบรรเลง กับช่อนเกาหลี แต้มที่2ครับของวันนี้ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จจะปล่อยนะฮะ เดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับตัวนี้ยังเล็กอยู่ โอเคครับ นี่ครับนี่เราจะปล่อยนะฮะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราจะปล่อยเลย โอเคครับ บ๊ายบาย โอเคครับตามหาตัวต่อไปครับ มาครับมาครับ เดี๋ยวดูนะฮะกัดไหมกัดแล้วครับ เรียบร้อยนางอายสายบรรเลงอีกตามเคย หยุดเคาะอยู่กับที่นะครับเมื่อกี้ ตบเลย แล้วก็เรียบร้อยครับแต้ม3ครับสำหรับนางอายของวันนี้นะฮะ นี่ฮะ ขยับไซส์ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ นี่ฮะ แต้ม3ครับ กัดเป็นโดนครับนางอาย สุดยอดครับ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยอีกเหมือนเดิมนะฮะ ยังเล็กอยู่ครับเดี๋ยวตามหาตัวใหญ่ โอเคครับขอโยนแล้วกัน3แต้มครับสำหรับนางอายของวันนี้ฮะ เดี๋ยวดูจะมีแต้ม4หรือเปล่านะฮะ ตามชมตัวต่อไปครับ